ครับ สวัสดีครับ ผมพยัคฆ์จันทพยัคฆ์ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าด้วงครับ
ผม นายนเรศแก่นนาค ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าด้วง
ผมชื่อนายธีรพลจันทโกครับ
นะครับพอผมบอกว่าผมเลือกโรงเรียนบ้านปางยางเนี่ย เสียงห้องประชุมนี้ก็ตบมือโห่ร้องดีใจเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นโรงเรียนที่ลำบากมากในสมัยเมื่อก่อนแต่ว่าที่ผมเลือกเนี่ย ลำบากก็ต้องมานะครับอยู่ใกล้บ้าน ตอนนั้นพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันก็เลยขออยู่ใกล้บ้านก่อนก็แล้วกัน นะครับ ไม่กลัวที่จะขึ้นมานะครับ
ผมบอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะเวลามาเลือกโรงเรียนผม บอกว่า โรงเรียนใดก็ได้ที่เป็นถิ่นทุรกันดารที่เด็กมีความ ขาดแคลน ขาดสน ก็ส่งไปที่ผมที่นั่นเลยก็ส่งไปผมไปที่นั่นเลย ก็ผลปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ก็ ส่งมาที่โรงเรียนบ้านปางยางซึ่ง สมัยนั้นที่มาเป็น ถนนลูกรัง นะเส้นทางลำบาก นะถูกใจนะถูกใจผม เพราะว่า เป็นพื้นที่ที่สงบเงียบจริงๆทำให้ผม นึกอยาก จะมา ใช้ชีวิตหรือว่ามาดูแลเด็กในถิ่นทุรกันดาร ก็เกิดความประทับใจครับ จน ที่แรกบอกว่าจะย้ายกลับบ้านจนป่านนี้จนเกษียณแล้วไม่เคยเขียนย้ายกลับบ้านเลย
และเหตุที่ผมเลือกโรงเรียนบ้านท่าด้วงนี่ปกติผมก็ไม่รู้ข้อมูลของท่าด้วงนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ลำบากขนาดไหน นะครับก็เลยเลือกมาเลือกสอบก่อนนะครับผลสุดท้ายมันก็ติด นะครับแล้วก็มาบรรจุที่โรงเรียนบ้านท่าด้วงนะครับ ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2524 นะครับ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่งเงินเดือน 1,535 บาท
สำหรับความประทับใจนะครับในการที่มาบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้านปางยางเนี่ย นะครับไม่เฉพาะที่หมู่บ้านปางยางนะครับเพราะว่าทั้งตำบลท่าด้วงเนี่ยนะครับ เนื่องจากความทุรกันดารยากลำบากเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่มันตรงข้ามกับความยากลำบากเลยก็คือ เรื่อง จิตใจของผู้คนเรื่องความมีน้ำใจของผู้คนมี ความเป็นมิตรสูงมากมีความเป็นกันเองมีความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ
แต่ก็มีความสุขนะมีความสุขกับชาวบ้านกับชุมชนเขาให้ความเคารพนับถือ ที่เรามา ดูแลบุตรหลานของเขานะให้ลูกหลานเขาอ่านออกเขียนได้ นะเราก็เกิดความประทับใจนะกับ ชาวบ้านที่เขาให้ความ เคารพให้ความรักความเอ็นดู
ความประทับใจของผมนะครับที่อยู่โรงเรียนที่อยู่บนท่าด้วงนะครับ ก็คือหนึ่ง นะชุมชนและชาวบ้านนะครับ คือให้ความเป็นกันเอง ให้ความเอ็นดูผมเหมือนเป็นลูกเป็นหลาน และก็อยากจะดูความเจริญของท่าด้วงนะครับว่าจุดสูงสุดมันจะเจริญขนาดไหน จน เห็นนะครับเห็นสภาพปัจจุบันนี้นะครับว่าเป็นที่พอใจนะครับระดับหนึ่ง
เราจะทำอะไรดีหลังจากเกษียณ นะครับ ก็ ด้วยความที่ทางครอบครัวนะครับชอบเรื่องของการค้าขาย มีความรู้เรื่องการทำอาหารอะไรต่างๆ ประกอบกับผมเองก็เก็บสะสมโดยเฉพาะ ไม้ <laughs> ไม้เก่าๆไว้นะครับ ก็เลยไปทำร้านสไตล์ไม้เก่าอยู่นะครับ แล้วก็ ทำกิจการเล็กๆของครอบครัวนะครับทำเป็น ร้านอาหารนะครับ อยู่ ที่อำเภอหนองไผ่นี่แหละครับ ตรงข้ามร้านบิ๊กโฮม นะครับ ถ้าหากว่า ทุกท่านมีโอกาสผ่านไปก็แวะ เพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกัน
แต่ในใจก็ยังคงคิดถึงเด็กๆอยู่นะ แต่แล้วก็มีหน้าที่ต่อไปนะครับเพราะชีวิตยังเดินต่อไปเมื่อเรา เกษียณอายุราชการแล้วแต่ชีวิตเรายังเดินหน้าต่อไปต่อไปก็คงจะต้อง ดูแลหน้าที่หลักเลยก็คือดูแลสุขภาพตัวเอง เพื่อ ให้เอาไว้ต่อสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมาภายภาคหน้าเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะต่อไปก็จะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บก็จะต้องดูแลตัวเองและเด็กๆที่พอช่วยได้และก็สังคมรอบข้างที่เราจะช่วยได้ตามกำลัง ของเราที่จะทำได้ครับ
ครับไอ้ก่อนที่ผมจะเกษียณปี64นะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหตัวเองนี่จะไปอยู่ที่ไหน นะครับ ซึ่งถ้าจะให้กลับไปอยู่ที่บ้านก็คงจะเหงา นะไม่มีอะไรทำใจผมถึงมุ่งมั่นว่าพยายามว่าอยากจะอยู่ท่าด้วงไปเรื่อยๆนะครับอยู่ไป จนกว่าจะอยู่ไม่ไหวครับนะเพราะมันอยู่ท่าด้วงมาตั้ง40กว่าปีแล้ว เลยเป็นเหมือนกับเป็นคนท่าด้วงนะครับไม่อยากกลับบ้านเลย
พระคุณที่สร้างงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
พวกหนูรักครูนะคะ หนูจะเอาอนาคตมาฝากครูนะคะ มาเยี่ยมพวกหนูบ่อยๆนะคะ พวกหนูจะคิดถึงครูตลอดไป
พระคุณที่สร้างงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู